ได้เวลาของเด็ดมวย เดือดครับเด็ดทุกวันเดือดทุกคู่ที่
From the blue corner, he is 25 years of age,
นี่ครับช่อง8กดเลข 27ครับ พบกันเป็นประจำ
178 centimeters tall, with a record of 32 fights, 21 wins, representing Australia.
ครับจันทร์ถึงศุกร์เวลานี้ครับ คู่แรกไปดูการชกพิกัด73 กิโลกรัม
Please put your hands together for Joshua Sugden.
จากประเทศออสเตรเลียครับโจชัวซักเดน
นักมวยจากประเทศออสเตรเลียคนนี้ครับ อายุ 25 ปีครับ ชกมาแล้ว
วัย 25ปีครับสูง
32 ไฟต์นี่คือโจชัว
178 เซนติเมตร
ซุกเดน
ฟิตซ้อมอยู่ที่ FA Group ครับ
และคู่ชกของเขามุมแดงครับ อายุ 21 ปีจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ คนนี้สูง 173 เซนติเมตรครับ ชกมาแล้วถึง 52 ไฟต์ชนะ 32 ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้การันตีมอการกีฬาเชียงใหม่ from Thailand 21 years of age from Chiang Mai, Thailand. This is
การันตีม.การกีฬาเชียงใหม่ครับ
กีฬาเชียงใหม่
แน่นอนครับมาจากเชียงใหม่ครับในทีมของอาจารย์ศิลปชัย ทีมงานของจ่าเที่ยงเชียงรายนะครับ
และกรรมการบริทีครับ ขอเชิญคุณสุรชาติไฟสมุทร
ปาปูครับสุรชาติทำหน้าที่21 กับ 25 ครับ ต่างกัน 5 เซนติเมตรครับ173 178ถือว่าเป็นมวยใหญ่มวยยักษ์ครับน้ำหนักนี่73 กิโลกรัมครับ
จะมาระทึกใจแค่ไหนครับไปตามดูกันเลยครับการันตีกับโจชัวซักเดน แหมมวยใหญ่ๆแบบนี้ต้องอนุรักษ์ไว้แล้วครับไว้รองรับกับนักมวยต่างชาติ
เป็นซ้ายกับขวาคู่หนึ่งนะครับ คู่นี้นวมเต็มนะครับ ไหวครูมงคลภาพเจียดครับ ครบสูตรอัตลักษณ์กีฬามวยไทยครับ3 ยกก็จริงแต่ว่าแม่ เป็น3 ยกที่สุดระทึกเลยครับ ไม่มีเต้นกันไม่มีคลึงกันครับ ไม่มีหน้าเสือครับมีแต่หน้าแข้งแบบนี้ครับ
โอ้โหเตะหลุดครับ
โอ้โหดึงสวยจะด้วยครับ
น่าจะเป็นรายการมวยที่นักมวยนี่เหนื่อยมากที่สุดแล้วครับ เพราะว่าต้องออกแรงกันทั้งหมด3ยก ก็ยังค่อยๆคลำทางไปครับโจชัวซักเดนครับแข้งซ้ายไป ถีบหน้าขาครับดูครับเตะไปที่ข้อพับเตะไปที่พับนอก ยังติดการ์ดของการันตีครับ
ครับซ้ายกับขวานะครับ ค่อยๆแต่งค่อยๆบรรจงไปเรื่อยๆครับ เตะเพื่อเอาทิศเอาทางเตะเพื่อให้สะดุ้งครับ เตะเพื่อเป็นกลลวงตามมาด้วยครับเอา ใครจะลวงใครจะหลอกครับ
แม่สายยังไม่ถึงครับโจชัว เล็งกันนานเหลือเกินครับเป่าปูบอกขอนิดนึงนะ ใส่ก่อนเลยครับการันตีครับ แม่ใครสักคนต้องเปิดเกมบุกแล้วครับ จิ้มลำตัวครับโจชัว อาวุธจุกจิกครับโจชัวซักเดนครับต่อยยาก อาจจะไม่ได้หนักหน่วงครับแต่ว่ามันสร้างความรำคาญทำให้จังหวะนี้มันผิดครับ
ซ้ายไปขวาไปคนละแข้งครับ มวยไทยนี่ต้องทีทีครับทีเดียวนี่ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ เพราะว่าร่างกายนักมวยนี่แข็งแกร่งครับนอกจากเข้าโฟกัสจุดสลบนะครับ ยังไม่รีบครับ ยังมาแบบเนิบๆครับ การันตี เจียงใหม่เจ้าเอา
โอ้โห
เริ่มจะไม่เนิบแล้วครับเริ่มจะไม่เนิบแล้วครับ
ผ่านยกแรกครับแม่หนักไปทางเล็งกันซะเป็นส่วนใหญ่ครับยกแรก ดูภาพช้าครับโอ้โหนี่ครับแข้งซ้ายดีว่าติดการ์ด ก็ยังถือว่าป้องกันตัวดีทั้งคู่ครับ
อยู่ในทีมของ FA Group นะครับโจชัวจากออสเตรเลีย โอ้ยมีทีมหัวเข่าครับดูชาวต่างชาติ เก็บทุกเม็ดครับเอาทุกลูก นี่ครับเสียเรียมครับ
ยก2ครับ แต่เริ่มมาแล้วครับอาวุธหนักๆของโจชัวครับ การันตีก็บอกว่า อยากจะน็อกครับยกนี้เดินลุยแล้ว แต่ต้องระวังกำปั้นของโจชัวครับ สวนมาเป็นระยะแข้งมาอีก แต่ได้เปรียบเรื่องช่วงชกแล้วครับโจชัวซักเดน
ประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับ อยู่กับโยธินอยู่กับ เพชรบุญชูครับ ครับเดินชนแล้วครับทางด้านของการันตี ห่างไม่ได้แล้วตัวเองสั้นกว่าเยอะครับ เดินเบียดเข้าไปสับขาสับขา งัดสับขารู้เรื่องไหม
อ้าวยังไงครับยังไงครับโจชัว
รู้เรื่องไหม
เริ่มจะนิ่งครับโอ้โห ไต่ไปที่บานพับครับแรงๆพับนอกครับอัดเข้าไป พยายามสวนด้วยหมัดนะครับโจชัว โอ้ยต้องยืนหันข้างกันนะครับแบบนี้โจชัวซักเดนครับแม่เริ่มจะตัวลอยแล้วครับ ยังแข็งใจออกแข้งออกหมัดครับ โอ้โห
โอ้ เตะ
ไหวไม่ไหวครับ
ขาจะรวบเป็นข้างเดียวกันแล้วยางแตกเลยครับ นับไหมเป่าปูต้องนับครับต้องนับครับ
โอ้โหโดนมาแทบจะ น็อกรอบครบรอบเวทีเลยครับ อ่ะยังไหวอยู่ครับ โอ้แต่ว่าอันตรายเหลือเกินครับอีกครึ่งยกครับ การันตีไม่น่าจะปล่อยเลยครับสับไปอีกแล้วพับนอก ตอนนี้พะวงไปหมดเลยครับโจชัวซักเดนครับ โอ้โห
โอ้โห
ไปเลยครับ
ไม่น่าไหวครับอีกนับหรือเปล่า
ขึ้นมาก็ขยกขยเยกครับ แหมตอนนี้เป้ามันใหญ่เหลือเกินครับรู้แล้วครับว่าเจ็บตรงไหนครับ
รอดไม่รอดครับรอดไม่รอดครับโอ้โห หน้าขาอย่างเดียวครับ เจาะเข้าไปเจาะเข้าไป เอาครับพยายามจะประคองให้รอดครับ ไม่รีบครับการันตี
โอ้โห
บรรจงตัวใหญ่ๆคัดสวยๆครับอ้าว
เตะเข้าไป
แม่เจอชัวร์แกก็พยายามจะเอาซ้ายหลบนะครับ
ดูว่ารอดไม่รอดครับอีกประมาณ30วินาที โอ้โหไปเลยครับเรียบร้อยครับ โดนแซะไปแซะมาเตะไปเตะมาแล้วมันไม่ไหวครับ และขานี่มันเป็นจุดศูนย์รวมของน้ำหนักด้วย โอ้โหนะครับต้องทาวัสลินเป็นการใหญ่ครับผู้ช่วยแพทย์ ดูภาพช้าครับ พยายามวนหนีนะครับแต่ว่าหนีไม่พ้นจริงๆ
อย่างว่าครับนี่ครับโดนไปดอกแรกนี่แม่ต้นขาด้วยนะครับ ออกอาการหลังจากนั้นก็ซ้ำเลยครับ
ต่อยไม่โดนครับ เจอโอ้โหเตะไปที่ข้อขาครับลูกนี้ ยืนไม่ไหวเลยครับ แหมลูกนี้ขาลอยครับ การันตีก็หวดไปทั้งที่ลอยเลยครับ
แต่ที่แน่นอนครับ ผู้ชนะของเรายืนอยู่ตรงนี้ครับ Our winner by way of TKO in round number 2 the red corner.
การันตีมอการกีฬาเชียงใหม่ครับวันนี้สวมบทโหดน็อกโจชัวซักเดนในยกที่2